สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกันกับครูจตุพรอาจวาทีในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เรามาพบกันในหัวข้อเรื่องอนุพันธ์ของฟังก์ชัน อยากรู้แล้วว่าเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปรับชมกันค่ะ
นอกจากการนำความรู้เกี่ยวกับลิมิตมาช่วยหาความชันของเส้นโค้งแล้ว เรายังนำไปหาอัตราการเปลี่ยนแปลงได้อีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ หัวข้อที่เราจะศึกษาในวันนี้นะคะ 1. บทนิยามของอนุพันธ์ของฟังก์ชัน 2. ตัวอย่างของอนุพันธ์ของฟังก์ชันจากบทนิยามนะคะ 3. สูตรการหาอนุพันธ์ และ 4. ตัวอย่างของอนุพันธ์ของฟังก์ชันโดยการใช้สูตรค่ะ เรามาดูบทนิยามกันนะคะ กำหนด y เท่ากับ f(x) เป็นฟังก์ชัน และ a อยู่ในโดเมนของฟังก์ชัน f จะได้ว่า อัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยของ y เทียบกับ x เมื่อค่า x เปลี่ยนจาก a เป็น a บวก h คือ f a บวก h ลบ fa ส่วน h อัตราการเปลี่ยนแปลงของ y เทียบกับ x ขณะที่ x เท่ากับ a คือ ลิมิต fa บวก h ลบ fa ส่วน h เมื่อ h เข้าใกล้0ค่ะ เราเรียกลิมิต f x บวก h ลบ fx ส่วน h เมื่อ h เข้าใกล้0ตัวนี้นะคะ ถ้าลิมิตหาค่าได้ เราจะเรียกว่าอนุพันธ์ของฟังก์ชัน f ที่ x ซึ่งเขียนในรูปสัญลักษณ์ได้เป็น dy ส่วน dx แต่เราจะเรียกว่า dy by dx นะคะ หรือ dfx by dx หรือสัญลักษณ์ที่เขียนเป็น y และขีดแบบนี้นะคะ นักเรียนอาจจะเคยได้ยินมาบ้างแล้วว่าเป็น y prime y dash หรือครูจะเรียกมันว่า diff y ค่ะ เรามาดูตัวอย่างอนุพันธ์ของฟังก์ชันกันนะคะ กำหนด f(x) เท่ากับ x กำลัง2ลบ1ให้หาอนุพันธ์ f(x) หรือคือ diff f(x) ของเรานะคะ วิธีทำตามบทนิยามนะคะ อนุพันธ์ของฟังก์ชัน f หรือ diff fx เนี่ย เท่ากับลิมิต f x บวก h ลบ fx ส่วน h เมื่อ h เข้าใกล้0ค่ะ เราแทนค่าลงไปนะคะ เมื่อ fx ก็คือโจทย์ ส่วน f x บวก h เราแทนค่าจากโจทย์นะคะ โจทย์กำหนดให้ fx เนาะ เราก็แทนค่าเป็น x บวก h ลงไปตรงนี้นะคะ เลยได้ตามนี้ค่ะณตรงนี้นะคะเป็นกำลังสอง เราใช้กำลังสองสมบูรณ์นะคะ จัดรูปสมการให้เรียบร้อย ได้ดังนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ มีตัว h ดึงตัวร่วมและตัดทอนค่ะ จึงเหลือรูปที่สวยงามเป็นลิมิต 2x บวก h เมื่อ h เข้าใกล้0จากนั้นเราแทนค่าลิมิตเข้าไปนะคะ แทนค่า h เป็น0เราจะได้ 2x ค่ะ แสดงว่าอนุพันธ์ของฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ x กำลัง2ลบ1คือ 2x ค่ะ ต่อไปเราจะมาหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันพีชคณิตโดยใช้สูตรกันค่ะ มาดูสูตรแรกเลยค่ะ สูตรที่ 1 ถ้า f(x) เท่ากับ c เมื่อ c เป็นค่าคงตัวแล้ว อนุพันธ์ของ f(x) เท่ากับ 0 เช่น กำหนด f(x) เท่ากับ 4 จะได้อนุพันธ์ของฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ 0 หรือพูดง่ายๆนะคะ ถ้าเราดิฟค่าคงตัว เราจะมีค่าอนุพันธ์เท่ากับ 0 ค่ะ สูตรที่ 2 ถ้า f(x) เท่ากับ x แล้ว อนุพันธ์ของฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ 1 หรือก็คือเวลาเราดิฟตัว x นะคะ เราจะได้ 1 ค่ะ สูตรที่ 3 ถ้า f(x) เท่ากับ x ยกกำลัง n เมื่อ n เป็นจำนวนจริง แล้วอนุพันธ์ของฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ n คูณ x ยกกำลัง n ลบ1นะคะ ครูมีวิธีการจำง่ายๆสำหรับสูตรนี้นะคะ เวลาเราจะดิฟฟังก์ชันนะ ให้เราดึงตัวเลขยกกำลังเนี่ยตัว n ตัวนี้นะคะ ลงมาข้างหน้าเป็นตัวคูณ ส่วนเลขยกกำลังที่เราดึงเนี่ยจะลบ1ลงไปค่ะ ตัวอย่างเช่นกำหนด f(x) เท่ากับ x ยกกำลัง 5 เราจะหาอนุพันธ์ของฟังก์ชัน f(x) นะคะ หรือเราจะดิฟเนาะเราก็จะได้ถ้าตามสูตร 5 คูณกับ x ยกกำลัง5ลบ1หรือคือ 5 ยกกำลัง 4 นั่นเองค่ะ วิธีการจำง่ายๆนะคะ เราจะดึง 5 เลขชี้กำลังลงมา ส่วนเลขชี้กำลังที่ 5 อยู่เนี่ย เราลบไป 1 เหลือ 4 นั่นเองค่ะ ต่อไปสูตรที่ 4 นะคะ ถ้าฟังก์ชัน f มีอนุพันธ์ที่ x และ c เป็นค่าคงตัว แล้ว c คูณ f มีอนุพันธ์ที่ x และอนุพันธ์ของฟังก์ชัน c คูณ f ที่ x นะคะ จะเท่ากับ c คูณอนุพันธ์ของฟังก์ชัน f ที่ x เช่น กำหนด f(x) เท่ากับ 7 คูณ x ยกกำลัง 3 7 คือตัวเลขหรือค่าคงตัวนะคะ จากสูตรเราสามารถดึงออกมาได้ค่ะ แล้วก็จะดึงออกมานะคะ จะเหลือแค่อนุพันธ์ของฟังก์ชัน x ยกกำลัง 3 อย่างนี้นะคะ เราก็จะหา diff ของ x ยกกำลัง 3 เนาะ diff x ยกกำลัง 3 ได้ ดึง 3 ออกมาได้ 3 x ยกกำลัง 2 หรือก็คือ 21 คูณ x ยกกำลัง 2 นั่นเองค่ะ สูตรที่ 5 กับสูตรที่ 6 ครูขออนุญาตพูดพร้อมกันเลยนะคะ สูตรที่ 5 ถ้าฟังก์ชัน f และ g มีอนุพันธ์ที่ x แล้วฟังก์ชัน f บวก g มีอนุพันธ์ที่ x และอนุพันธ์ของ f บวก g ที่ x เท่ากับอนุพันธ์ของ f ที่ x บวกอนุพันธ์ของ g ที่ x สูตรที่ 6 นะคะ คล้ายกับสูตรที่ 5 แตกต่างกันที่เป็นเครื่องหมายลบค่ะ และทั้ง2สูตรนี้นะคะก็คือฟังก์ชัน2ฟังก์ชันบวกหรือลบกัน และเราก็หาอนุพันธ์ใช่ไหมคะ จะมีค่าเท่ากับอนุพันธ์ของฟังก์ชันแต่ละตัวบวกหรือลบกันได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ สูตรที่ 7 ถ้าฟังก์ชัน f และ g มีอนุพันธ์ที่ x แล้ว ฟังก์ชัน f คูณ g มีอนุพันธ์ที่ x และอนุพันธ์ของฟังก์ชัน f คูณ g ที่ x เท่ากับ f(x) คูณอนุพันธ์ของฟังก์ชัน g ที่ x บวกกับ gx คูณกับอนุพันธ์ของฟังก์ชัน f ที่ x นะคะ พูดแล้วนักเรียนอาจจะงงนะคะ ครูมีวิธีการจำหรือเทคนิคการจำง่ายๆนะคะ ครูจะจำเป็นหน้ากับหลัง ฟังก์ชันหน้ากับฟังก์ชันหลังนะคะ โดยหน้าขอใช้สัญลักษณ์ตัวย่อการจำเป็นนอหนู หลังคือลอลิงนะคะ หน้าคูณหลัง เวลาเราจะหาอนุพันธ์นะคะ ครูจะจำสูตรเป็น หน้า ดิฟหลัง บวก หลัง ดิฟหน้า นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างกันนะคะ เช่นกำหนด f(x) เท่ากับ x คูณกับ x กำลัง2บวก 6 เราจะหาอนุพันธ์ของฟังก์ชัน f(x) นะคะ ซึ่งตอนนี้มี 2 ตัวคูณกันนะคะ ก็คือ x คูณกับ x กำลัง2บวก 6 ครูจะจำ x เป็นคำว่าหน้าหรือตัวหน้า x กำลัง2บวก 6 เป็นคำว่าหลังนะคะ จากสูตรเราจะได้หน้า ดิฟหลัง บวก หลัง ดิฟหน้านั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราจะมาดิฟ x กำลัง2บวก6กันค่ะ x กำลัง2ได้เป็น 2x ส่วน 6 เป็นค่าคงตัวดิฟแล้วได้0นะคะ เช่นเดียวกันค่ะ จากสูตรดิฟ x มีค่าเท่ากับ 1 นั่นเองค่ะ จัดรูปสมการนะคะ จึงได้ 2x กำลัง2บวก x กำลัง2บวก6หรือก็คือ 3x กำลัง2บวก6นั่นเองค่ะ สูตรที่ 8 ถ้าฟังก์ชัน f และ g มีอนุพันธ์ที่ x และ gx ไม่เท่ากับ 0 แล้วฟังก์ชัน f ส่วน g มีอนุพันธ์ที่ x และอนุพันธ์ของฟังก์ชัน f ส่วน g ที่ x เท่ากับ gx คูณอนุพันธ์ของฟังก์ชัน f ที่ x ลบ fx คูณอนุพันธ์ของฟังก์ชัน g ที่ x ส่วนฟังก์ชัน g ยกกำลังสองค่ะ ครูก็มีเทคนิคการจำง่ายๆอีกเช่นเดิมนะคะ ฟังก์ชัน f อยู่ข้างบน ครูจะจำเป็นบน ส่วนด้วยฟังก์ชัน g อยู่ด้านล่าง ครูจะจำเป็นล่างนะคะ ดังนั้นเวลาเราหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันที่หารกัน เราจะได้ ล่าง ดิฟบน ลบ บน ดิฟล่าง ส่วนล่างยกกำลังสองนั่นเองค่ะ จากที่เราได้ศึกษาสูตรการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชัน นักเรียนคิดว่าเราสามารถนำเรื่องอนุพันธ์มาช่วยหาความชันของเส้นสัมผัสเส้นโค้งได้หรือไม่ จากสูตรการหาความชันของเส้นสัมผัสเส้นโค้ง y เท่ากับ fx ณ จุด p a f a คือ ลิมิตของ f a บวก h ลบ fa ส่วน h เมื่อ h เข้าใกล้0นักเรียนสังเกตไหมคะว่าเป็นสูตรเดียวกันกับการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชัน f ขณะที่ x เท่ากับ a นั่นแสดงว่าเราสามารถนำสูตรการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชัน มาช่วยในการหาความชันของเส้นสัมผัสเส้นโค้งได้เช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างกำหนดฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ 2x ลบ3ส่วน x กำลัง3ให้หาอนุพันธ์ของฟังก์ชัน f(x) หรือคือ diff f(x) นะคะ โดยครูจะแบ่งวิธีการทำออกเป็นทั้งหมด 3 วิธีค่ะ วิธีที่ 1 เราจะใช้การหาอนุพันธ์ของการหารหรือสูตรที่ 8 นะคะ วิธีที่ 2 เราจะใช้การหาอนุพันธ์ของการคูณสูตรที่ 7 วิธีที่ 3 เราจะใช้การหาผลคูณของฟังก์ชันก่อนที่เราจะหาอนุพันธ์ค่ะ มาดูวิธีการที่ 1 นะคะ ใช้การหาอนุพันธ์ของการหารหรือคือสูตรที่ 8 เนื่องจากฟังก์ชันนี้เป็นฟังก์ชันหารที่เราเห็นชัดเจนนะคะ ดังนั้นเราจะให้ 2x ลบ3เป็นฟังก์ชันบน x กำลัง 3 เป็นฟังก์ชันล่าง จากสูตรที่ 8 ล่างดิฟบน ลบบนดิฟล่าง ส่วนล่างกำลัง2ที่ครูพาท่องเมื่อกี้นี้นะคะ เราจึงได้ x กำลัง 3 ดิฟ 2x ลบ3ลบ 2x ลบ3ดิฟ x กำลัง 3ส่วน x กำลัง 3 ทั้งหมดยกกำลัง 2 ค่ะ เราทำการดิฟ 2x ลบ3นะคะ ได้ 2 ดิฟ x กำลัง 3 ได้ 3x ยกกำลัง 2 จัดรูปนะคะ ได้คำตอบมาเป็น 9 คูณ x ยกกำลังลบ4ลบ4คูณ x ยกกำลังลบ3จัดรูปให้สวยงามค่ะ ได้ 9 ส่วน x ยกกำลัง 4ลบ4ส่วน x ยกกำลัง 3นี่คือวิธีการที่ 1 นะคะ สำหรับวิธีที่ 2 เราจะใช้การหาอนุพันธ์ของการคูณสูตรที่ 7 ค่ะ จากฟังก์ชันนี้เป็นฟังก์ชันหารใช่ไหมคะ เราจะใช้การคูณ เราจึงจัดรูปใหม่เป็น x ยกกำลังลบ3คูณกับ 2x ลบ3นะคะ เราจะได้ 2 ฟังก์ชันคูณกันก็คือ ฟังก์ชันของ x ยกกำลังลบ3เป็นฟังก์ชันตัวหน้า 2x ลบ3เป็นฟังก์ชันตัวหลังค่ะ จากสูตรที่ 7 หน้าดิฟหลังบวกหลังดิฟหน้านะคะ จึงได้ x ยกกำลังลบ3ดิฟ 2x ลบ3บวก 2x ลบ3คูณกับดิฟ x ยกกำลังลบ3ค่ะ เราดิฟ 2x ลบ3นะคะ เราจะได้ 2 ดิฟ x ยกกำลังลบ3ได้ลบ3ยกกำลังลบ4จัดรูปนะคะ ได้คำตอบเป็น 9 ส่วน x ยกกำลัง4ลบ4ส่วน x ยกกำลัง3เช่นเดิมค่ะ ต่อไปเป็นวิธีการที่ 3 นะคะ การหาผลคูณของฟังก์ชันก่อนที่เราจะหาอนุพันธ์ค่ะ ครูทำการหาผลคูณของฟังก์ชันโดยการจัดรูปนะคะ ได้เป็น 2x ยกกำลังลบ2ลบ 3x ยกกำลังลบ3ต่อไปเราจะใช้สูตรนะคะ โดยมองเป็น 2 ฟังก์ชันที่ลบกัน เราสามารถหาอนุพันธ์ของแต่ละตัวได้ค่ะ โดยเราจะแยกเป็นฟังก์ชัน 2x ยกกำลังลบ2ลบกับ 3x ยกกำลังลบ3ซึ่ง 2 เป็นค่าคงตัวสามารถดึงออกมาจากอนุพันธ์ได้ค่ะ เราจะเหลือ diff x กำลังลบ2เช่นเดียวกันค่ะ ฝั่งนี้นะคะ เราจะเหลือ diff x ยกกำลังลบ3ซึ่ง x ยกกำลังลบ2ได้ลบ 2x ยกกำลังลบ3ส่วน x ยกกำลังลบ3ได้ลบ3คูณ x ยกกำลังลบ4จัดรูปนะคะ ได้ 9 ส่วน x ยกกำลัง4ลบ4ส่วน x ยกกำลัง3ค่ะ นักเรียนสังเกตไหมคะว่าไม่ว่าเราจะทำวิธีไหน เราจะได้คำตอบที่เท่ากัน นั่นเองค่ะ
นักเรียนก็สังเกตเห็นแล้วนะคะว่าการหาอนุพันธ์นั้นใน1ข้อสามารถทำได้หลายวิธี ขึ้นอยู่กับความถนัดแล้วก็การฝึกฝนค่ะ ดังนั้นนะคะครูอยากจะฝากให้นักเรียนไปฝึกทำเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ